คิดแล้วทำ อำพรยูทูบ
เขาอยากได้เทโบเทหยัง
ครับสวัสดีครับ อำพร YouTube
โอ้ยเจ้าอย่าเว้าเอ้ยพ่อใหญ่ข่อยยกเขากระสอบเขาก็บ่ได้เลยเดี๋ยวนี้
ครับอำพร YouTube คลิปนี้ก็ มารีวิวขาย โรงสีนะครับเด้อเป็นโรงสีมือสอง
เฒ่าเนาะ บ่มีเหื่อมีแรงยกกระสอบเด้อ
เขาแล้ว 60 70 แล้วยังสิยกใส่จั่งใด
สองลูกหินครับผมเป็นเสากระเพาะเหล็ก
คุมื้อนี้ต้องบริการเดะ
ขายครับ
มีรถรับส่งยกขึ้น
ยกออกจากเรา
ราคาตั้ง
ยกออก
ยกลง
ไว้อยู่
จากเราแล้วก็เอาไป
40,000บาทครับ
สีเอามาสีแล้วก็ยกไปส่ง
พูดคุยต่อรองเลยครับเด้อถ้าสนใจก็โทรเข้ามาครับผม
ไปส่งฮอดครัวมา
โคมา ยังว่า ไปซื้อก็ซื้อเอาตัวน้อยๆ
083-372-4737 ครับผม โทรเข้ามาครับพูดต่อรองกันได้ครับ
มันบ่ไหวนะเนาะเว้าไป
โรงสีนี่มันก็ต้องอยู่กับผู้หนุ่มผู้นี้แหน่
เป็นโรงสีมือแรกครับ ซื้อมาจากโรงงาน ก็ใส่งานได้ไปอยู่
มัน
ใส่ไปอยู่
บ่ไหวแล้วนะ
3ปีครับ
มันบ่เหมาะกับคนเฒ่าล่ะโรงสีนั่น
สภาพยังดีครับ
เออ
เพราะว่ามันได้ยกคุมื้อนี่เขาบ่ได้มา
ตะแกรงก็ยัง
อันนี้เอง
สภาพเดิมครับแต่หยุดการใช้
เราติบริการคุมื้อนี่
เขาบ่ได้เอามา
มาได้
ใส่
ปีนะครับประมาณปีกว่าๆแล้ว
เออเขาบ่ได้เอามาให้เราสีซื่อซื่อ
เออ
สีแล้วเขาก็เอาเมือ
เออ
สีบ่แล้วเขาก็ท่าเอาเดะตั้งแต่กี้นั่นคุมื้อนี้เรา
เออ
ไปรับไปส่ง
ไปหับไปส่ง
พี่น้องสนใจก็โทรเข้ามานะครับเด้อ
ส่งฮอดเรือนบ่แล้วยังแบกเข้าไปในครัวอีก
เออ เออ
พิกัดอยู่จังหวัดอุบลราชธานี
ไปในครัวพู้นละเขาว่า
เออคุณเอาวังโรงงานจังหวัด
ครับนี่เสาเหล็กนะครับเสาเหล็ก
เออ
สภาพแข็งแรง จักนี่ก็กระบะขับเปลือกกะสิ่งของกะว่างทับหลายอยู่ครับ
ขนาดมันอยาก
กะยังใส่ได้ครับใส่ได้ปกติเด้อครับเด้อ
ก็ยังดีเบิดแต่ว่า ไอ้บ่ม่วนเห็นบ่รถสี่ล้อก็ยังถิ่มนั่นซื้อเครื่องมาใส่ใหม่ยังบ่ทันได้ขับ
ก็สิพามาเบิ่ง โดยรอบๆนะครับโดยรอบโครงเหล็กสภาพดี
รถสี่ล้อ
คนป่วยก็ป่วยหมด
ยังแข็งแรงทนทานนะครับ
รถสีก็ป่วยสี่ล้อก็ป่วย บ่มีคนเฮ็ด
นี่ครับ เป็นลูกหิน
บัดนี้แม่เฒ่าป่วยแล้วไปซื้อแบตมา
24 นะครับลูกหิน 24
ใส่บัดนี้เครื่องมันบ่แล่นติ
รถนั่นบ่
เออรถ
เครื่องนี้ก็จะบ่มี
เครื่องมันบ่
มอเล่ทวงสายพานนะครับบ่มีมอเล่ทวง
เอาแบตมาใส่
มอเตอร์นะครับ มอเตอร์ได7แรงครับ มอเตอร์ได7แรง ครับ
หือ
หรือบายแล้วบ่
เที่ยงกว่าแล้วแม่ใหญ่
ใส่ไฟ2 เฟสได้ด้วยพี่น้อง
คือกันแหล้วข้อยก็หมู่ท่าคือกันล่ะเดี๋ยวนี้
เออคนกินข้าวเที่ยงเขาก็สิไปให้หมูกินนม
<laughs> หมูอยู่ไสล่ะบัดอยู่นี่บ่
อยู่
อยู่นา
ครับพี่น้องครับถ้าสนใจก็โทรเข้ามาครับ
บ่นี่อยู่เลาะห้วยนี่ล่ะ อยู่ดินเลาะๆห้วย ถามแม่แม่หนึ่งก็สิออก
0833724737 ครับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ
ตัวหนึ่งตัวสอง